โอเค นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆอีกแล้วนะครับผม Happy New Year นะครับวันนี้ประเดิมเลยชุดยกของ Mitsubishi Strada นะครับผม <coughs> ความสูง 6 นิ้วครับ ชุดนี้เป็นคอม้าก็เป็นงานจับถอดประกอบแบบ <coughs> ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะครับ ชุด 6 นิ้วนะครับในงานของเขามี นะฮะคอม้านี่หนาเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลย หนามากรับประกันถึง10 ปีครับ นะครับมาความนุ่มนวลของรถจะนุ่มเหมือนเดิม โช้คอัพก็ ใช้โช้คเดิมรองรับนะครับโดยเฉพาะแกนที่รับลูกปืนเป็นแกนเหล็กที่ คัดสรรมาเพื่อ แกนรับลูกปืนโดยเฉพาะแข็งเหนียวทนแข็งแรงมากนะฮะ สแลกรัด แหนบ4ตัวสายอ่อน3นะฮะชุดย้ายแหนบ ประกบเทิร์นเพลานะครับก็ตัวนี้จับขันล็อกได้เลย นะมีอะแดปเตอร์โช้คให้ด้วยนะครับอะแดปเตอร์เพลากลาง นะ Strada 6 นิ้วงานคุณภาพอีกแล้ว ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณครับ